นี่เห็นไหมสำเร็จแล้วนะครับสำหรับ pan egg toast นะหรือว่า ขนมปังชุบไข่ทอดอะไรหรือเปล่านี่แหละนะผมไม่รู้ว่าชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ สวัสดีนะครับคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาทำ ขนมปังนะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเห็นเขาบอกว่า egg ไข่เหมือนไข่ทอดนะกับขนมปังนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับว่าชื่อเขาชื่ออะไรนะครับแต่ว่าวิธีทำก็ง่ายๆนะครับขนมปังแบบนี้นะครับผมก็จะตัดครึ่งนะ นี่นะ ส่วนผสมก็ง่ายๆนะครับมีแต่ไข่กับ แฮมกับชีสนะครับแล้วก็ เนยนะครับมันก็ไม่ยากนะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้แบบเตรียมแบบนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมวอร์มกระทะไว้อยู่นะครับเดี๋ยว กระทะร้อนแล้วนะครับผมวอร์มไว้หน่อยนะฮะส่วนผสมก็มีขนมปังนะครับเอามาตัดครึ่งแบบนี้นะครับนี่ ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแฮมนะครับก็ smoking ham นะครับก็ซื้อมาแบบนี้แล้วก็จะมีชีสนะครับผมจะใช้ชีสนะแล้วก็จะมี ไข่นะครับ ที่เตรียมมาวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเราจะตอกไข่ก่อนนะ สัก 3-4 ฟองก็ได้นะครับ นะครับก็ไปดูหลายๆคลิปมาเนาะช่วงนี้ว่างงานนะครับก็เลยต้องดู YouTube นะเป็นหลักแล้วก็เอามาลองทำตามดูนะครับว่ามันจะได้ผลไหมนะ นี่นะครับแบบนี้นะครับตีอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ ถ้ามันเหนียวไปนะผมจะเติมน้ำนะครับไปนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดว่า คุณไม่ชอบเติมน้ำคุณก็ใส่นมสดเข้าไปได้นะครับผมจะเติมน้ำนิดนึงให้ได้แบบนี้นะ โอเค นะครับนี่ ชีสแถวยุโรปนี่มันถูกนะครับแพ็คหนึ่งไม่กี่เหรียญนะครับนี่ ประมาณขนาดนี้นะ แฮมก็ถูกนะที่เนี่ย ไม่แพงนะครับ อันนี้ผมหั่นไว้อย่างนี้นะครับชีส เตรียมไว้อย่างนี้เลยนะ ส่วนตัวแฮม นี่โอ้มันอุ้ยน่ากินมากเลยนะครับนี่ ผมจะทำ แบบนี้ไว้ก่อนก็ได้นะอันนี้ก็หั่นครึ่งนะครับผมก็จะหั่นครึ่งให้หมดเลย ใช้มีดก็ได้นะครับ หรือกรรไกรก็ได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ อันนี้คือผมเตรียมไว้แล้วนะครับ แบบนี้นะ พร้อมด้วยขนมปังนะครับ แบบนี้นะ เขาเรียกว่าอาหารเช้าแบบสตรีทฟู้ดของเกาหลีนะ นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะฮะ ผมใช้เนยนะ ลงไปช่วย นิดหน่อยนะครับ นะครับ ผมจะใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะ ผมก็จะกลิ้งแบบนี้นะ ให้มันเป็นแผ่นนะ พอได้เห็นอยู่ในคลิปนะ แบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ นี่ลงไป นะครับ นี่ แล้วก็กลับด้านมัน แบบนี้นะครับ ทั้งสองแผ่นเลยนะ แบบนี้เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ก็จะได้แบบนี้นะ เดี๋ยวเรารอให้ไข่มันสุกนิดนึงนะ เราก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ได้แบบนี้นะ แล้วก็ กลับด้านมัน นะ แบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นนะครับ นี่เดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่แล้วก็พับอย่างนี้นะ เราทำตามสูตรเขาเลยนะเนี่ย พับไป พับขึ้นมานะครับ วางแฮมนะ อย่างนี้นะ ชอบใส่นี้ก็ ผมจะวางแฮมสักสองชิ้น นะ ชีสก็2ชิ้นเลยนะ ง่ายดีนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม เราก็จะได้ตัวนี้นะ โอ้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ มันเป็นกระทะของ ในบ้านนะครับ อันนี้อันแรกนะ นี่ได้แล้วนะครับ แบบนี้นะ ถึงไม่เหมือนเป๊ะแต่ก็พอได้อยู่นะ จะลองทำดูนะครับ ครั้งที่สอง เหมือนเดิม นะ ผมจะพยายาม ให้มันได้แบบสวยๆนิดนึงนะ นะ แบบนี้เลย เห็นไหม ค่อนข้างร้อนนะ นี่ ได้อยู่นะ นี่ กลับเข้าไป ทำอย่างนี้นะพับมา เมื่อกี้มันพับไม่สวยนะคราวนี้จะพับให้มันสวยๆนิดนึง นี่นะครับ แล้วก็พับข้างนี้ นี่นะวันนี้โอ้อันนี้น่าจะสวยอยู่ว่ะ นี่นะครับนี่ ผมจะพับแบบนี้นะ อ้าว นี่นะครับแบบนี้เลยนะ เราจะพับให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับแบบนี้นะ นี่อันที่สองนะอันที่สามมันจะดีกว่านี้ เห็นไหมครับนี่ เรียบร้อยนะอย่างที่เดิมใส่นี้นะครับ นี่ผมจะใส่แบบไม่อั้นนะ แบบนี้เลยนะครับนี่ ผมจะใส่แบบ2ชิ้นอย่างนี้เลยนะครับนี่ และอันนี้ผมจะใส่ซอสมะเขือเทศไปด้วย เห็นไหม นี่นะ อันนี้อันที่สองนะอย่างที่บอกนะครับอันที่สอง จากนั้นนะครับผมก็จะพับนะเห็นไหมนี่อันที่สอง อันที่สองสวยงามเลยนะครับนี่ เห็นไหมอันที่สองสวยงามนะครับ มาดูอันที่สามกัน <laughs> นะ โอ้โหเข้าท่าได้อยู่เว้ย ได้ ก็กลับด้านนะครับ อันที่สามอ่ะเริ่มสวยแล้วนะครับ นะพับยังไงก็ได้นะให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนั่นแหละนะให้มันง่ายสำหรับเรานั่นแหละนะครับนี่ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับนี่เห็นไหมผมก็พับแบบนี้เลย นี่เห็นไหม อันนี้อันที่สามนะนี่ หลังจากนั้นก็ใส่ แฮม เริ่มชำนาญเริ่มชำนาญนะเริ่มชำนาญขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ชีสนะครับ เริ่มชำนาญขึ้นนะครับ เห็นไหมครับนี่ อันนี้อันที่สาม จากนั้นก็พับมาเลยนะครับนี่ เห็นไหมอันที่ สามมันก็เริ่มสวยเห็นไหมเดี๋ยวจะทำอันสุดท้ายนะคืออันที่สี่จบ <laughs> นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับอันนี้ได้เลยอันนี้ใช่นะครับนี่เหมือนเดะนะอันนี้ อันนี้อันที่3นะครับ นะครับ เพราะว่าเป็นกระทะแบบนี้เรากลิ้งนิดนึง นะให้มันเป็นวงกลมนะครับจะได้เวลาพับเนี่ยจะได้ง่ายนะครับ อันนี้นะ ง่ายกว่านะครับนี่ อันนี้ อันที่4นะครับ เอาตัวนี้นะฮะ นี่อันที่4นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ นะครับพับมันขึ้นมา ก็เหมือนกันนะครับมันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับนี่พับมันขึ้นไป ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับนี่ได้ละนะ อันสุดท้ายนะครับ เริ่ม เห็นไหมครับพับไปนะฮะนี่แบบนี้เลย อันที่สี่ โอ้ทำง่ายเลยนะครับ นะครับอันนี้อันที่สี่นะครับนี่ สวยงาม นะครับสำหรับการทำนะ มันไม่ยากจนเกินไปหรอกนะครับ ของทุกอย่างนะครับมันไม่เกินความสามารถเราหรอกนะ เคยบอกหลายๆคลิปแล้วนะครับว่า มันไม่เกินความสามารถของเราไปได้นะครับนี่ อันนี้ผมทำครั้งแรกนะบอกไว้ก่อนนะครับ อย่างที่บอกนะช่วงนี้ผมว่างนะผมก็จะ ทำ นะแบบนี้นะแล้วก็ใส่นี่เห็นไหม ก็ใส่ตอนขณะตรงไข่ตอนเป็นน้ำนี่แหละนะครับมันจะได้ง่ายนะนี่ นี่เห็นไหมนี่ เดี๋ยวเราก็รอให้มันไข่มันเริ่มสุกแล้วค่อยกลับด้านนะครับเวลาทำอย่างนี้นะพี่กลับด้านให้มันสอดอยู่ที่นี่นี่ผมว่าง่ายสุดนะสอดตรงที่ขนมปังแล้ว ก็กลับเลยอย่างนี้นะครับนี่ ง่ายนะฮะแบบนี้ง่ายดีนะ ทั้งสะให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับนี่ อันที่5นี่รู้สึกว่าจะสวยนิดนึงนะครับนี่ น่าเห็นไหมแบบนี้นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะ อันที่5นะ อันที่5สวยนะครับนี่แบบนี้นะใส่ชีสนะครับนี่ อันสุดท้ายใส่ชีสเยอะไปเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่านี่แบบนี้นะครับ ซอสมะเขือเทศนะ ใครจะเอาแฮมใส่ก็ได้นะครับ แฮมที่เป็นแบบหมูสามชั้นนะคล้ายๆกันนะครับได้นะ ผมก็ ติดไปอย่างนี้เลยนะ เห็นไหมครับ อันสุดท้ายอันที่5นะ สวยงามนะครับถ้าทำสัก10อันก็คงจะดีกว่านี้นะอันนี้ก็เริ่มดีละ ถ้าทำสัก10อันก็ถือว่า เป็น professional แล้วนะ อันนี้เราก็ถือว่าได้อยู่นะครับก็ อันสุดท้ายสวยเลยนะ สวยเลยนะครับอันสุดท้ายอันที่5นะครับ นะครับอันนี้คือสำเร็จแล้วนะครับอันที่5นะสวยเลยนะครับอันที่5นี้นะก็ ถ้าใครชอบนะครับคลิปนี้นะครับกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนผมด้วยนะครับ นี่เห็นไหมสำเร็จแล้วนะครับสำหรับ Pan egg toast นะหรือว่า ขนมปังชุบไข่ทอดอะไรหรือเปล่านี่แหละนะผมไม่รู้ว่าชื่อจริงชื่ออะไรนะครับแต่ว่าเห็นเป็นอาหารสตรีทฟู้ดของเกาหลีนะครับ